สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้คิมก็อยู่ที่ สะพาน ข้ามแม่น้ำป่าสักนะคะ อยู่ที่ตำบลท่าหลวงนะคะอำเภอท่าหลวงนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ นี่นะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ และ FC ทุกท่านนะคะ ไปตกปลานะคะ ไปดูหมายตกปลากันแล้ววันนี้คิมเปลี่ยนหมายตกปลามาใหม่นะคะ เป็น สะพานท่าหลวงนะคะตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนว่าเป็นแม่น้ำป่าสักนะคะ นี่นะคะ สะพานนะคะ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคิมจะให้ดูข้างบนก่อน นี่นะคะ ข้างบนเนี่ยค่ะเส้นทางนี้นะคะ ก็ เส้นทางนี้นะคะไป สามารถไปอำเภอพัฒนานิคมอำเภอวังม่วงได้นะคะนี่นะคะเป็น เส้นทางที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ ตอนนี้น้ำลงไปเยอะมากเลยนะคะ นี่นะก็จะมีพี่ๆนาๆตกปลามาตกปลากันอยู่นะคะ นี่นะคะ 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 เส้นนี้ก็จะไปอำเภอท่าหลวงนะคะ เส้นนี้ไปอำเภอท่าหลวงนะคะ นี่นะคะ นะครับไปอำเภอท่าหลวง อันนี้ก็จะเป็นสะพาน ท่าหลวงนะคะ สะพานข้ามนะคะ สะพานข้าม ท่าหลวงนะคะ ซึ่ง สะพานนี้นะคะ เส้นนี้ก็คือข้ามไปอำเภอชัยบาดาลได้นะคะนี่นะคะ ถ้าข้ามไปทางนู้นซ้ายมือคิมก็ไปอำเภอชัยบาดาลนะคะ แต่ถ้ามาทางขวามือนะคะ ไปท่าหลวงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างหมายข้างล่างนี้จะดีไหม ไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของคิมนะคะ ก็จะมีพี่ๆนาๆนักตกปลานะคะ มาตกปลากันนะคะ นี่นะคะสำหรับด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นจ่อย ได้หมายนี้นะคะ เนี่ยจ่อยได้หมายนี้นะคะนี่นะคะ ด้านนี้ก็จะนี่นะคะ จะมีพี่ๆนาๆนักตกปลามาตกปลากันนะคะ นี่นะคะ ใต้สะพานนี่ค่ะน้ำลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ นี่คิม ไปชมกันเลยนะคะ จะไปดูตัวปลาซิว่า จ่อยจะได้กี่ตัวแล้วนะคะ เพิ่งมากันนะคะ เพิ่งมาถึงนี่นะคะ นะคะตอนนี้คิมก็ลงมาที่ ใกล้ๆอันนี้นะคะเป็น แม่น้ำป่าสักนะคะแต่ว่าอยู่ตรง สะพานข้าม แม่น้ำป่าสักนะคะตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงนะคะจังหวัดลพบุรีนะคะ นี่นะคะจะมีพี่ๆนาๆนักตกปลามาตกปลากันนะคะด้านนี้ ได้ไหมจ่อย
ประมาณ
เดี๋ยวจะมาดูกันซิว่าจ่อยได้กี่ตัว
ลื่นนะลงไม่ได้
จะดูซิจ่อยได้กี่ตัว นี่นะคะได้หนึ่งตัว <laughs> เพิ่งจะได้หนึ่งตัวนะคะนี่นะคะ เพิ่งจะได้หนึ่งตัว เพราะว่าเพิ่งมาเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศนะคะ ใต้สะพานกันนะคะ ว่าใต้สะพานนี้จะเป็นยังไงบ้าง อากาศจะดีมากไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีพี่ๆนะนักตกปลามาตกปลากัน เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาพื้นที่ตกปลานะคะคิมก็ขอเชิญชวน มาตกปลากันได้เลยนะคะ ที่ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะคะ อยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักนะคะ ตำบลท่าหลวงนะคะ ก็จะมีพี่ๆนะนักตกปลามาตกปลากันเป็น ระยะระยะนะคะ บรรยากาศดีมากเลยคิมจะพา ท่านผู้ชมไปชม กันเลยนะคะ ตอนนี้คิมก็อยู่ที่นี่ใต้สะพานนะคะ ใต้สะพานแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยใต้สะพานนี้ อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คิมก็อยู่ที่ใต้สะพานแล้ว นี่อากาศดีมากเลย อากาศเย็นมากเลย นี่นะคะคิมก็อยู่ที่ใต้สะพานแล้วนะคะ มาพักร่มก่อน เพราะว่ามันร้อนมากเลย เนี่ยครับเป็นบรรยากาศ ยาม สายๆนะคะ นี่นะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักนะคะ ที่ตำบล ท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีพี่ๆน้าๆนักตกปลามาตกปลานะคะนี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาพื้นที่ตกปลา นะคะคิมก็ขอเชิญชวนมาได้เลยนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักตำบล ท่าหลวงนะคะอำเภอท่าหลวงนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยมานะคะก็สามารถ พิมพ์มาได้เลยนะคะใน Google Map นะคะพิมพ์ว่า สะพานท่าหลวงนะคะตำบลท่าหลวง ท่าหลวง ปลากายมั้งใช่ป่ะ
ปลาสวาย
อ๋อสวาย
ไอ้ปลา โด
อ๋อ เมื่อกี้ปลาชะโดขึ้นชะโดขึ้นนะคะ
ไล่นะปลา เขียวเป็นปลา เอ๊ะอันเขียว
สำหรับคลิปนี้นะคะคิมต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะที่ คอมเมนต์ให้กำลังใจคิมตลอดมาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่มี FC นะคะคิมก็คงจะไม่มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ